พอดีครับ ได้เวลาพอดียาเบิดพอดีครับเอามาลงครับ เพิ่นก็บ่ให้เข้าใกล้ปานใดครับพี่น้องก็จะเห็นประมาณนี้แหละครับนี่ นะครับ โอเค ยาเบิดพอดีครับพี่น้อง เอามาลงจอดครับ สวัสดีครับ ครับอันนี้ก็จะ มาโคมิวมาละไป โอ้นี่ครับเพิ่นก็จะใส่บังคับอยู่นี่ครับใส่ ใส่โดรนครับพี่น้องบังคับ ปีแรกครับที่เคยเห็นครับพี่น้อง โอ้บ่ทันครับบ่ทัน ไปแล้วครับคุณ นี่ครับ โอ้สวัสดีครับบาลาบาย สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้องๆสวัสดีท่านผู้ชมครับ พอดีมื้อนี้ผมกะ ผ่านมาพ่อพอดีครับกำลังถอยบอกบกม่วงอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้นี่ครับเป็นบังคับจะใส่โดรนฉีดยาครับ เห็นมาเนาะครับนี่ นี่ครับก็จะติดกล้องครับพี่น้องใส่โดรนฉีดยาในปากม่วงนะครับเป็นบักม่วงเชอรี่ครับพี่น้อง บักเซน มังโกบักเซน ก็จะไม่ค่อยชัดปานใดครับพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งทางนี้จักหน่อยเนาะ นี่ครับ เพิ่นก็จะเป็นจอคล้ายๆ ตัวบังคับเพิ่นนะครับพี่น้องนี่ครับ อาจจะบ่ยาวครับคลิปนี้สั้นๆ ผมก็ เฮ็ดงานอยู่ครับพอดีแวะขออนุญาตเพิ่นถ่ายนะครับเพิ่นก็ใจดีครับบัลใบเพิ่น เห็นบ่เนาะครับนี่ เอฟโคเมลอันนี้โลเอ
למטה.
เลมาตาอ๋อ เดี๋ยวบ่เห็นยาครับพี่น้องเพิ่นปล่อยยาลง อ๋อตัวนี้จะเป็นปลาหนึ่งครับพี่น้องปลาหนึ่งในสวนมะม่วงผมนี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นจุดหอบังคับเพิ่นครับ บ่เห็นครับพี่น้องก็จะย้อนแสงจังหน่อยครับ นี่ครับมันก็จะมาสองคนครับซอยกันเฮ็ด ตัวนี้มันก็จะเชื่อมมันก็พี่น้องเป็นสาย เชื่อมขึ้นไปตัวนี้จะเป็นตัวคล้ายๆตัวกล้องรับสัญญาณเพิ่นนะครับ นี่ครับ เป็นตัวสัญญาณเพิ่นนะครับพี่น้อง ที่ว่าเอาขึ้นไปแล้วก็จะจับ กะกามากิโลบละใบ
עשר קילו.
โฮเซ มาไตอบูดากามากิโล อัตา เอ
עשר קילו, לוקח.
อาราเบกิโลมา
עשר קילו. רחפן,
กะค่ะ
כן, כן.
มาเกียมาเกีย
מהמם.
นี่ครับ ครับตัวบังคับมันก็จะเป็นแบบนี้ครับพี่น้อง คล้ายๆกับเล่นเกมนะครับ ครับบลาใบบลาใบสุดรอครับบลาใบยาเฟ่ยาเฟ่ <laughs> ครับบลาใบยาเฟ่ยาเฟ่บลาใบสุดรอ บ้านเพิ่นนี่งามหรือว่ารอนี่ก็จะว่ายาเฟ่ยาเฟ่นะครับพี่น้อง นี่ครับบ้านเขาก็ที่ว่าคนรอนะครับ ประมาณนี้ครับ นี่ครับเพิ่นบังคับ ก็คุยกันบ่ค่อยรู้เรื่องมันได้ครับ <laughs> พอดีผมผ่านมาพ่อพอดีครับขับรถมา กำลังถอยบอกม่วงนะครับพี่น้อง นี่ครับเดี๋ยวจะรอเบิ่งตอนที่ว่าเพิ่นเอากลับมานะครับไปสีด นะครับกำลังบังคับอยู่ครับก็จะย้อนแสงนิดหน่อยครับบ่ค่อยเห็นหรอกครับพี่น้องจะเหลียวบ่ค่อยเห็นครับ ก็จะฉีดยากันแมลงวันกันหนอนนะครับพี่น้อง พ่นพ่นกันแมลงวันกันหนอนนะครับ นี่ครับกลับมาแล้วครับพี่น้องกลับมาแล้วเสียงมาแล้วครับ นี่ครับ กลับมาลงแล้วครับ นี่ครับเห็นน้ำกันสองคนครับ อ๋อสีดปลานี่ครับพี่น้องนี่ครับ นี่ครับมาแล้วครับ มาแล้ว อ๋อเพิ่นจะสีดไปเทละล่องเทละล่องครับพี่น้อง นี่ครับ เพิ่นหันไปสีดอยู่ปลาหนึ่งครับบัดนี้กลับมาปลาสองแล้วครับ นี่ครับกำลังมาครับพี่น้อง เดี๋ยวเราเบิ่งน้ำกันครับกำลังกลับมาครับ น่าจะเป็นโดรนนะครับผมก็เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกครับ นี่ครับกำลังมา โอ้ตัวนี้จะชัดกว่าครับพี่น้อง นี่ครับ อ๋อเพิ่นมาลองนี่ก่อนครับพี่น้อง ครับ
אה,
โอ้กูดกูดกูดตบตบ ไทยแลนด์เอ็นกาคา นี่ครับ
הרבה זמן סרטון, אה?
ก็จะย้ายไปป่าพุ่นนี่ครับเห็นมั้ยครับ ไปได้ไกลครับ เพิ่นก็จะบังคับอยู่นี่ก็จะเอาเครื่องเพิ่นไปพุ่นครับบังคับเบิ่งหน้าจอนี่ครับพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นรถเพิ่นครับที่ใส่โดรนใส่หยังใส่อุปกรณ์มานะครับเครื่องชาร์จแบตเตอรี่หยังหลายอย่างครับ เป็นยา เพิ่นก็จะบังคับเบิ่งอยู่นี่ครับแต่ละป่าแต่ละแผนที่เพิ่นก็จะมี นี่พี่น้อง ว่าร่องใดสีดบ่สีดก็จะเห็นเบิดครับ ใส่คล้ายๆดาวเทียมนะครับจับ คล้ายๆกับรถฉีดยาผมนะครับก็จะจับทั้งดาวเทียมก็จะเบิ่งว่ายาออกเท่าใด ได้จักไร ฉีดร่องใดแน่ประมาณนี้นะครับนี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นยาเพิ่นครับพี่น้องผมว่าคล้ายๆ
לא את האנטנה לסובב לי?
אה?
אנטנה לסובב לשם?
คล้ายๆกากน้ำตาลบ้านเฮานะครับ
אנטנה?
כן.
แต่ว่า
תעשה לו אותה לשם כאילו,
แต่ว่าเพิ่นบ่ติดสติกเกอร์หยังเลยครับพี่น้อง
כן? לשם.
לשם?
כן. תפתח את זה קצת, ואז תוכל לעשות. לא, לא.
นี่ครับถังยาเพิ่นเดี๋ยวผมจะลองถามเบิ่งครับเพิ่น
לא. לא, לא.
เพิ่นจะบอกว่านะครับ
הנה, זה לשם. למה?
อ๋อเพิ่นจะ สัญญาณบ่ค่อยดีเพราะใหญ่ปลาเพิ่นก็จะหมุนไปอีก ไปอีกทางหนึงครับเพราะใหญ่ปลาเพิ่นก็จะหมุนตัวรับสัญญาณไป ไปทางที่เพิ่นไปครับพี่น้องนี่ครับหมุนไปเรื่อยเสา ทันสมัยครับบ้านนี้ทันสมัยครับพี่น้อง มาโคมิวบ่ละไป โคมิว
מה בעל הבית?
โคมิวโคมิว
Good.
โคมิวกูด
Good.
กูด มาสปิกโคมิว
פיקו אומר good.
โคมิวกูด
Good.
น่าจะน่าจะบ่รู้เรื่องครับพี่น้อง คุยกัน
אה, הוא חושב שאני מדבר את השפה שלו.
<laughs> คุยกันบ่รู้เรื่องคือคือเพิ่นบ่อยากบอกนี่แหละครับเบิ่งสีหน้าเพิ่นแล้วนะครับ ก็คือว่าเป็นสูตรของเพิ่นนะครับสูตรยาเพิ่นเพิ่นก็จะบ่บอกครับพี่น้อง อันนี้คือผสมมาเรียบร้อยแล้วครับใส่ถังมาเพิ่นก็จะบินฉีดไปนะครับ บักม่วงเริ่มสุกนะครับช่วงนี้ ม่วงเริ่มสุกเพิ่นก็จะฉีดยากันแมลงนะครับกันแมลงกันหนอนครับพี่น้อง เดี๋ยวรอเบิ่งตอนเพิ่นกลับมาอีกเทื่อนึงนะครับ นี่ครับก็จะเป็นพันธุ์บักเกณฑ์ครับนี่ ดกๆครับเริ่มสุกแล้วครับ ก็จะฉีดกันหนอนกันแมลงนี่แหละครับผมทำหัวหน้านะครับ หัวหน้าผม แต่ว่าคนที่เพิ่นมาฉีดเพิ่นบ่บอกสูตรนะครับ เดี๋ยวรอชมตอนเพิ่นกลับมาอีกนะครับพี่น้อง พินิจโคเมียว โอ้นี่ครับพี่น้องมาพอดีครับ ได้เวลาพอดียาเบิดพอดีครับเอามาลงครับ เพิ่นก็บ่ให้เข้าใกล้ปานใดครับพี่น้องก็จะเห็นประมาณนี้แหละครับนี่ นะครับ โอเค ยาเบิดพอดีครับพี่น้อง เอามาลงจอดครับ โอ้ครับพินิจอายมพินิจอกลมังโก นี่ครับ แล้วแล้วครับพี่น้องแล้วแล้วเพิ่นก็จะเก็บนะครับบัดนี้ สีดแล้วเบิดแล้วครับเพิ่นก็จะเก็บ ก็จะพับเก็บนะครับผมก็จะบ่ได้พาเบิ่งนะครับตอนเก็บนะครับ ผมก็จะขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับ ขอเวลาไปเฮ็ดงานก่อนนะครับขอตัวไปเฮ็ดงานก่อน น้อยโคกกลางก็ขอขอบพระคุณหลายๆนะครับสำหรับพี่ๆน้องๆนะครับสำหรับท่านผู้ชมครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่ๆน้องๆมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผมมีความสุขความเจริญครับ ครับสวัสดีครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับผม บายบายบาย โซดาบายบาย ครับพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่ครับผม